วินัยมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับแต่ตำรวจทุกวันในอยู่ครบวินัยแล้วก็เป็นพรบ แล้วก็ฝากขอบคุณก็ด้วยความเชื่อมั่นผู้บัญชาคือวันนี้ ที่มีการซ้อมอะไรต่างๆนานามาเนี่ยวันนี้พวกนี้จะต้องไปซ้อมให้ผบตรโชว์ โชว์ที่ กองปราบ เดี๋ยวจะมีชุดคอมมานโดจากกองปราบ มาร่วมกับเราด้วยนะครับเดี๋ยวสวัสดิ์ต่อมานะ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าบกนหนึ่งน่าจะดีที่สุดในความรู้สึกนะความรู้สึกผมด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ ความรู้สึกผู้บัญชาด้วยผมคิดว่าจะดีที่สุด ต้องจะเป็นต้องใช้พวกเรา อย่างที่ ที่กองเขาบอกว่าวันอาทิตย์ภารกิจนะครับพูดได้เลยนะทุกวันเนี่ยม็อบเนี่ย ถามว่าแรงไหม จากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะครับผมว่าจิ๊บจ้อยมากสมัยก่อนเนี่ย กินข้าวข้าวก็ต้อง กินที่อยู่ไม่ขวางมีอยู่ไม่ขวางกี่คนเนี่ย ห้าคน สามสี่ห้าคนนะ พวกเราก็ถือว่าเป็นคนพิเศษตอนนั้นผมอยู่ปจผมอยู่เขาเรียกร้อยสี่เขาไม่ได้ร้อยห้ามาทุกวันนี้หรอก นะครับ โคราชตั้งมาปีสองหก ยุบจากกองกำลังนครมา รวมกับตชดก็เป็นนรินทร์ โคราชสอง
ต้องบอกว่าชุดปัจจดาเท่านั้น นะครับ ก็เหมือนกับที่พี่บุญส่ง พูดให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ลืมบอกเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะทยอยให้ทุกคนได้มีสิทธิในการลานะครับ เดี๋ยวก็ผมจะพักแถวนะครับ แล้วก็ใครอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรก็ไปกินก่อนนะครับ กว่ารองไกรเลิศจะมาเนี่ยก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ การ อาจจะรักษาละ ผบชนตอนนี้ยังรักษาอยู่ไหมหรือว่าเต็มแล้ว ยังรักษาการอยู่นะครับก็ไม่ได้ก็อาจจะมาด้วยนะครับ
ชี้รถเข้าจุด พอเจอปั๊บเนี่ยว่าเจอคันที่สี่ที่ห้าเนี่ยเลย ส่วนคันที่เจอปั๊บเนี่ยก็ต้องประคองให้ ที่จะที่จะให้รถหยุดแล้วก็ตรวจก็ต้องมีคนยืนข้างหน้าคอยกำกับรถ แล้วก็ต้องเนี่ย
ปล่อยชดามาหมดเลยไหม
นะ เราเชิญคนลงจากรถ นะเชิญคนลงจากรถพอเชิญเสร็จต้องมีคนตรวจค้นคนเนี่ยสองคน แล้วมี cover หน้า cover หลัง ตรวจค้นคนก่อนตรวจค้นคนเสร็จให้ยืนรอรถก็จะสแกน ในระหว่างที่สแกนคนจะไม่อยู่ในรถ เพราะป้องกันข้อครหานินทาว่าตัวเขาจะโดนรังสีด้วยอะไร แต่ถ้าเจอ รถที่ไม่เจอให้ไปส่วนรถที่เจอเนี่ยให้เข้าขวาจะมีชุดตรวจค้นอีกสองชุด นะพอเข้าขวาหมดแล้วข้างหน้าจะเรียกรถเข้ามาอีกห้าคันเราก็ดูดูอีกห้าคันต่อไปทำอย่างนี้เรื่อย
นะสองด้านนี้อีกสองต้องเผื่อมีไหม
ชุดตรวจค้นรถต้องใส่ด้วย
อ่าอย่างน้อยต้องมี
เป็นสามสิบเก้า
ต้องมี
คือเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเขาจะเรียก
รถอยู่เฉยๆจอด
ระยะระยะเกิดตั้งไม่บอก ให้ขยับเข้ามาอีกไม่
พี่ก็ ขยับเมาส์ไปเลย เออ จะได้เออจะได้แบบธรรมชาติหน่อย
ดูเชิญเชิญเลยฮะว่าพร้อม
พร้อมรายละเอียด เปิดท้ายเปิด ยางอะไร
เราเราเราต้องไปฟังทางนู้นเราต้องไปฟังทางนู้นน้องน้องไปช่วย
เรา
กับเบาะหลังท้ายสุด
ชี้ชี้ที่น่าสงสัยนะครับพี่ครับ ครับ
ข้างบนเป็นลำโพง นี่เป็นช่องแอร์ครับ
เบาะหลังท้ายสุดจะมีของวางอยู่ด้านล่าง
ไฟเลี้ยว